เริ่มเกมมาเราก็ได้ตำแหน่ง
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
offlane นะเราก็เข้าเลนตามปกตินะโดยที่สกัดเนี่ยก็ได้ตำแหน่งป่าแต่ว่าเขาไม่ได้เอา
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
พนิษมานะครับผมก็เลยพิมพ์เปิดหัวไปเลยว่าแต่ละเกมหัวจะปวดนะฮะ
ศัตรูไปด้วยกัน
อ่ะทีนี้ผมก็โดดเข้าเลนตามปกติครับผม จำไป เข้าเลนไปก่อนนะเราเป็น offlane ไงถึงเลนก่อนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสกัดครับแม่งมา offlane เหมือนผมเป๊ะทีนี้ผมก็ไม่รู้จะทำไงฮะ
ศัตรูเลน
ในเมื่อมันมาด้วยกันอ่ะโอเคเราฟาร์มด้วยกันไปก่อนเลยเจอสจวตใน
หายไปแล้ว
offlane นะฮะในเกมนี้ แล้วก็ฟาร์มไปเก็บไปก่อนหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็เลยแบบว่าไม่มีใครฟาร์มใช่ป่ะโอเคฟาร์มเองก็ได้ว่าเข้า blue ก่อนเลยนะฮะตรงกลางก็เลยเสีย first blood ไปนะแต่ว่าสกัดก็ไปตามเก็บมาได้ทีนี้ลุกก็มาจากไหนไม่รู้ครับมันฟาร์มเสร็จก่อนมันก็เลยเดินมา ยิงยิง นะผมก็เลยเสี่ยงตัวเข้าไป ปาดไปอีกทีนึงโอ้โหมันไม่ได้ไงก็เลยต้อง warp กลับบ้านไป
ถอยก่อน
และจังหวะนี้ก็เห็นเพื่อนสกัดนะครับผมเดินตามลงมาเลนกลางเราก็เลยจัดหนักอิลูเมียด้วยกันโดยการที่ให้สกัดเข้าไปรับ skill ก่อนนะครับอิลูเมียเดินมาผมวิ่งปาดพอดีปาดไปอีกหนึ่งทีก็ dash ไป2ทีเพื่อจะปาดอีกทีแต่ว่าสกัดก็กด execute ไปได้ฮะ เรามาเล่นเลนบนกันต่อครับเลนบนเนี่ยเจอสจวตครับผมสกัดเนี่ยเลือด low ฮะเข้าไปทุบแต่ว่าโดนลุกซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งเลยต้องเสียสกัดไปครับสจวตเนี่ยยังไม่ยอมกลับนะฮะก็เลยต้องเข้าไปปาดสจวตไปอีกหนึ่งทีแต่ว่า damage มันเบาเหลือเกินนะสจวตไม่ตายเลยต้องตามไปเก็บหลังป้อมแบบชิวๆอีกหนึ่งทีจังหวะนี้โหลดลงมาเป็นพระเอกครับผมเพื่อจะช่วย mate ของตัวเองนะแต่ว่านั่นเป็นลูกฮะมันยิงดอกเดียวแทบสิ้นนะฮะแล้วก็ตายแถมเป็น double kill แต่เกมนี้ก็จบลงด้วยดีฮะโดยที่สกัดไม่ต้องป่าครับอยู่ดีก็กลายเป็น offlane แล้วก็ชนะไป โดยที่ไวโอแม่งแบกทั้งเกม